อบจ.กำแพงเพชร เปิดการแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร นายสุนทรรัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน จังหวัดกำแพงเพชร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางสาวศรีสุรางค์จูทอง รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬา กรีฑานักเรียน จังหวัดกำแพงเพชร เป็นผู้กล่าวรายงาน การแข่งขันกีฬาเพื่อส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน จังหวัดกำแพงเพชร ในวันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชร เขต หนึ่ง เขต สอง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการแข่งขันกีฬาโดยการบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานต่างๆ ในการดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปตามนโยบายด้านการส่งเสริมกีฬาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้เด็กและเยาวชนจังหวัดกำแพงเพชร หันมาสนใจและมีส่วนร่วมในการเล่นกีฬา เพื่อให้เด็กและเยาวชนของจังหวัดกำแพงเพชรได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สามารถเรียนรู้ทักษะและสร้างประสบการณ์ในการเล่นกีฬา และเยาวชนจะห่างไกลจากยาเสพติด เพื่อให้เกิดความรัก ความสามัคคีในหมู่คณะ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข จัดการแข่งขันกีฬาออกเป็น ห้า ประเภท คือ กีฬาฟุตบอล กีฬาวอลเลย์บอล กีฬาเซปักตะกร้อ กีฬาเปตอง และกรีฑา มีสนามการแข่งขันสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร หนึ่ง สนาม สอง ด้านหน้าวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร และสนามกีฬาวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร